จะออกรถ Mazda สักคันต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ
Mazda สอง ราคาเริ่มต้น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพันหกร้อย บาท คันนี้เหมาะกับวัยรุ่นคนมีรถคันแรกแล้วก็นักศึกษา
Mazda สาม ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท เหมาะสำหรับวัยทำงาน หรือวัยรุ่นก็ได้ที่ชอบการขับขี่ หรือความเป็นสปอร์ต
มาถึงกับ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับผม ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันสี่ร้อย กว่าบาท เหมาะสำหรับคนที่ชอบ performance ขับมันๆ สนุกๆ นะครับ
Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ครับ ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เหมาะสำหรับคนที่ชอบ Activity ชอบความนุ่มนวลความเป็น เอส ยู วี ครับผม
กระบะ บี ที ห้าสิบ ยกสูง สี่ ประตู ราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
หรือรับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
คันนี้เหมาะสำหรับผู้ประกอบการ คนส่งของนะครับผม หรือวัยรุ่นสร้างตัว
Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า มีเฉพาะรุ่นท็อป เครื่องยนต์เบนซินและดีเซล เบนซินราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ตัวดีเซล ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เหมาะสำหรับสายครอบครัว ต้องการไปเที่ยวต่างจังหวัด คันนี้ตอบโจทย์เลยครับ
ครับ พี่ใหญ่สุดท้ายแล้ว ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คันนี้ครอบครัวจ๋าๆเลย บรรจุได้ หก คน เจ็ด คนสบาย หรือผู้บริหารอยากนั่งสบายๆ ด้านหลังได้เลย
โปรโมชั่นพิเศษในช่วงนี้ พนักงานบริษัทข้าราชการดาวน์เริ่มต้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์
หากลูกค้าคนใดสนใจนะครับผมสามารถมาลอง test drive ได้เลยที่ Mazda เจ พี สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ ก่อนถึงเซ็นทรัลอีสต์วิลล์แล้วพบกันนะครับ